โอเค โอเค
เป็นได้ยังไงอะ
มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย
มันเป็นเพราะมันเป็นเพราะความอร่อยในนี้ใช่ไหม
เฮ้ยนี่ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้มันมีวิญญาณเฟรนช์ฟรายอยู่ในนี้
อ๋อ
ใช่
เป็นไงคำจำกัดความที่ว่า อร่อยมองเพลิน ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขสี่ครับ นี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลขสี่ของคุณเก่งและคุณตั้มครับเห็นหน้าเธอคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสืบของเราแหมมีปรึกษากันด้วยตอนนี้
อร่อยมองเพลิน
แอร์รู้สึกว่าน่าจะอยู่ในช่วงวัยที่เรียนจบ มหาวิทยาลัยมาแล้ว ยี่สิบหก แล้วกันค่ะ
ยี่สิบหก
คุณเอกกี้ฮะ
น่าจะแบบน้อยกว่ายี่สิบสี่ลงมานิดนึง ยี่สิบสอง
มหาวิทยาลัย
คุณเอกกี้บอกยี่สิบสองครับ
ที่ว่ายี่สิบสองอยู่มหาลัยอยู่
คิดว่ามากกว่ายี่สิบห้า ยี่สิบอุ้ยสูงไปปะเนี่ย
แอร์ก็ยี่สิบหก
ไม่มั่นใจ
อ่า ยี่สิบ เจ็ดสูงไปปะวะ
อุ้ย
หมอฤทธิ์บอกยี่สิบเจ็ด
ตอบไปแล้วอ่ะ
ตอบไปแล้ว
ผมผมผมคิดว่าน่าจะผมว่าน่าจะต่ำกว่ายี่สิบเจ็ดเพราะว่าดูจากการแต่งตัวนาฬิกาที่เขาใส่เนี่ย
ฟรอยฮะ
คือคนที่มีอายุแบบมากกว่ายี่สิบเจ็ดคงจะไม่ใส่แบบรุ่นนี้เพราะว่าเราเคยใส่สมัยนั้นไง
เขาแบ๊ว
ใช่
ยี่สิบเอ็ดครับ
ฟรอยบอกยี่สิบเอ็ดคุณเก่งคุณตั้มคุณตอบครั้งแรกยี่สิบสี่ปีคุณมีสามตัวช่วยเหลืออยู่คือเพลงคนดังและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัศนีท่านนี้ไหมครับ
เพลงครับ
ใช้ตัวช่วยเพลงเอาล่ะมาฟังเพลงนี้กันครับเกี่ยวข้องกับปรัศนีอย่างไร เอาล่ะเพลง My All ของ Mariah Carey นะครับเอาล่ะคุณเก่งคุณตั้มเพลงนี้ถูกเผยแพร่มาในปีเดียวกันกับที่ปรัศนีท่านนี้เกิดครับ สิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ยี่สิบสี่ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เพลงนี้เป็นเพลงใหม่ของมาลายป่ะ
สามสิบยี่สิบเก้าเอาเท่าไหร่
ห้าไม่เกินเพลงใหม่ของมาลายป่ะล่ะเพลงแบบหลังๆอ่ะ
เออ สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบป่ะ
แล้วเหรอ
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจากยี่สิบสี่ปีเป็น
สามสิบครับ
สามสิบปี ปรัศนีหมายเลขสี่ครับคุณอายุสามสิบปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับขออนุญาตแนะนำตัวสักหน่อยครับ
ชื่อมิ้นท์ค่ะ นางสาวธนาพรมังกรแก้วค่ะ
น้องมิ้น
ใช่ค่ะ
คุณมิ้นอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามปีเดี๋ยว
ตอนแรก
คุณตอบครั้งแรกนี่ใกล้เคียงแล้วนะ
โอ้โห
<laughs>
เออ คุณมิ้นนะครับโอ้โหเมื่อกี้ฟังจากคำจำกัดความของคุณอร่อยมองเพลินมองเพลินอาจจะเป็นหน้าตาหรืออะไรอย่างนี้ป่ะ
ค่ะ คือการขายของเขย่าเฟรนช์ฟรายค่ะ
อะไรนะ
เขย่าเฟรนช์ฟรายขายของไปด้วยก็เขย่าไปด้วยเต้นไปด้วย
คุณขายเฟรนช์ฟรายเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้าคุณมาขายเฟรนช์ฟรายนี่คุณทำอาชีพอะไร
เป็นแดนเซอร์ค่ะเป็นแดนเซอร์ให้ลำไยไหทองคำ
คุณเป็นแดนเซอร์ให้คุณลำไยไหทองคำ
ค่ะ
เอา เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงมาขายเฟรนช์ฟราย
ก็โควิดทำพิษค่ะก็เลยแบบหาอะไรทำมาเออมาลองขายเฟรนช์ฟรายดู
อ๋ออ่ะพอมาขายเฟรนช์ฟรายเป็นไงบ้างตอนแรกขายเฟรนช์ฟราย
ขายไม่ค่อยดีค่ะไม่ค่อยมีคน
ไม่ค่อยมีคนมาอุดหนุน
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วเราทำยังไง
ก็ว่างมากก็เลยแบบเต้นไปด้วยเขย่าไปด้วยให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็มาเห็น
เออ
ก็เลยบอกว่าเต้นให้ดูหน่อยเดี๋ยวซื้อ
เออ
ก็เลยเต้นไปแล้วก็เลยเอาคลิปที่เต้นลงอยู่ลง TikTok ค่ะ
อ่ะแล้วเป็นไง
มีคนดูเยอะค่ะ
เออเยอะขนาดไหนประมาณไหนยังไง
หกล้านค่ะ
หกล้าน โอ้โห
หนูก็งงว่าตลกหรอแบบว่ามองตัวเองว่าเฉยๆนะคะ
อ่า
คนอื่นก็ตลกเออตลกก็ตลกก็เลยคนเยอะจากนั้นมาเลยค่ะ
เอางี้ดีกว่าพูดไปอาจจะไม่เห็นภาพ
ค่ะ
เปิดร้านให้เราดูเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
เปิดร้านมาเลย
เอารสอะไรดีคะ
นี่ นี่คือเฟรนช์ฟราย
ใช่ค่ะ
แล้วมีนี่
มีผงให้เลือกวันนี้เอามาเป็นสามรสค่ะเป็นชีสวาซาบิแล้วก็ปาปริก้าค่ะ
ไหนใครอยากทานอะไรยังไงรสชาติไหนอันไหนขายดีอันไหน
ปาปริก้าค่ะ
ได้ค่ะ
ขายดีอ่ะ
ค่ะ
ปาปริก้า
อยากได้รถเก๋งแต่ผมไม่มี
ที่ร้านขายราคาเท่าไหร่
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบค่ะแล้วก็เขย่าค่ะ
อ่าปิดปุ๊บ
ปิดปุ๊บ
อ๋อให้มันคลุก
อันไหนไหนไหนที่แบบหกล้านวิวเขาเต้นยังไง
โอ้โห ต้องอย่างนี้เนาะไปเกินไป โอ้ยเวอร์เวอร์เวอร์อะไรจะมาถือแล้วมาเต้นไม่จริงเอ้ยเอ้ยบ้าเหรอ
ลองดู
เฮ้ย
จะหนีสิ
เฮ้ย เอาไปสิ
โอเค โอเค
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
มันเป็นเพราะมันเป็นเพราะความอร่อยในนี้ใช่ไหม
เฮ้ยนี่ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้มันมีวิญญาณเฟรนช์ฟรายอยู่ในนี้
อ๋อ
ใช่
เป็นไง
วิญญาณปาปริก้า
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะไหนลองชิมหน่อยซิออกมาแล้วเป็นยังไง
ได้ค่ะ
โอ๊ย อเมริกา
ใครไม่กล้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่
ไม่ได้กินเปลี่ยนเพลง
เป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อย
อ่ารสชาติดีอ่ะไหนลองลอง
ขอบคุณค่ะ
อย่านะ
ไม่กินแล้ว ไม่ไม่
ไม่มีไม่มีไม่ต้องเต้นแล้วไม่ต้องเต้นแล้ว
ไม่มีแล้วพอแล้ว
มานิดมานิด
เออ นี่ถ้าเราเต้นขนาดนี้เดี๋ยวลูกค้าเขางงเลยนะก็ไม่กล้าไปอุดหนุนมาดีเอาล่ะ
เกลียดอ่ะ
นี่คือตัวอย่างการเต้นเราเต้นอย่างนี้ตลอดเลยลูกค้ามาก็เต้นให้
ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าขอเราก็เต้นแต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ขอเราก็ไม่ได้เต้นกลัวลูกค้ารีบค่ะใช่
อ๋อเอาล่ะร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ที่จรัญสามสิบห้าค่ะ
อ่าจรัญสามสิบห้ามีชื่อร้านไหม
ชื่อร้านอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ
เออ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มค่ะหรือว่าจนของหมดค่ะ
อ๋อเอาล่ะมีช่องทางการติดตามไหม
ชื่อเพจนะคะชื่อร้านน้องมิ้นแสนซนคนสวยค่ะ
อืมนี่ชื่อทุกอันนี้แบบเธอ
โทษนะใครตั้งให้ชื่อเนี้ย
เออ
ตั้งเองค่ะ
เหรอ
เออ
มั่นใจมาก
เออ
เออเราต้องมั่นใจถึงจะขายได้เนาะ
เออเอาล่ะวันนี้นะครับใครดูอยู่อยากจะไปอุดหนุนก็ไปอุดหนุนกันได้และวันนี้ขอบคุณน้องมิ้นด้วยนะครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.